One News ตรงไปตรงมา
วันนี้ยายตัวแสบยังอยู่ที่งาน Happy Garden ใจกลางมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒกันต่อค่ะ และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็เป็นการแสดงมายากล เอ๊ะ หรือว่าเป็นโชว์ตลกดี ก็แหมดูสิคะ แสดงแต่ละอย่างเล่นซะหัวเราะกันจนท้องแข็งเลยทีเดียวค่ะคุณขา จากนั้นเจ้าตัวตลกก็ชวนน้องๆขึ้นมาร่วมแสดง ทุกคนให้ความร่วมมือกันอย่างเต็มที่ แต่เอ๊ะ ดูเหมือนว่าจะมีอยู่คนหนึ่งที่เขา เออไม่มีใครบังคับแน่นะคะ หรืออาจจะเป็นฟีลลิ่งของน้องเขาก็ได้ค่ะ นอกจากการแสดงตลกตลกฮาๆแล้ว ก็ยังมีการโชว์ที่แสดงถึงความสามารถต่างๆ อย่างเช่นละครเพลงแต่งเองร้องเอง
เดินทางที่จะไปถึงพระจันทร์อัน
ต่อด้วยการเต้นดูสิคะลีลาของน้องๆเขาจัดว่าเลิศ ตัวนี้อ่อนสุดพลังจริงๆค่ะ โอ้ยคุณน้องค่ะ เอากระดูกไปเก็บไว้ที่ไหนคะยายตัวแสบยอมเลยค่ะ ภายในงานก็มีการบริการแต่งหน้าเรียกว่า makeup artist ชื่อดังก็ยอมแล้วล่ะค่ะ ข้างๆก็เป็นบูธขนมขบเคี้ยว รายได้ทั้งหมดก็จะเอาไปแบ่งปันเพื่อน้องออกค่ายอาสา นอกจากอิ่มแถมยังได้บุญงานนี้คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มค่ะ สุดท้ายก่อนจบงานก็มีการแปะข้อความบรรยายถึงความรู้สึกที่มีต่องานนี้ ทุกข้อความที่ทุกคนเขียนก็จะนำไปแปลเป็นอักษรเบรลเพื่อให้กลุ่มนักแสดงผู้พิการทางสายตาได้รับรู้ความรู้สึกดีๆ ที่ทุกคนมีให้ค่ะ งานนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มและความสุขจริงๆยายตัวแสบก็อดยิ้มไม่ได้ โอกาสหน้ามีงานเก๋ๆชิคๆอย่างนี้อีกยายตัวแสบไม่พลาดแน่นอนค่ะยายตัวแสบรายงานค่ะ
One News ตรงไปตรงมา